ผมนายแพทย์วีระ สุเจตจิต ก็เป็นผู้อำนวยการโรงพยาบาลแหลมสิงห์ดำเนินการเรื่องของการฉีดวัคซีน ป้องกันโรคโควิด -19 ก็เริ่มดำเนินการมาตั้งแต่ ประมาณเดือนมิถุนายน 2564 เราก
เชิญหมาย็เลข BM113
จุดแรกสุดเนี่ยก็คือ
นางธมลวรรณคนตุรกี
ได้รับการเชิญจาก
ข้างหน้า
หัวหน้าพยาบาล
ห้องตรวจ 2ค่ะ
ว่า เราได้ มีการเปิด เป็นให้ประชาชนเนี่ยมาฉีดวัคซีนใน วันที่ 8 มิถุนายน 2564 แล้วก็เขาก็เชิญให้
เชิญหมายเลข BM113
หัวหน้าส่วนราชการคนสำคัญเนี่ยมา ก็มีนายอำเภอมี
นางธมลวรรณ คนตุรกีข้างหน้า
สารวัตร แล้วก็นายกเทศมนตรีต่างก็มาด้วย
ห้องตรวจ 2 ค่ะ
คนผู้ใหญ่ใน อำเภอแหลมสิงห์ก็มา รับการฉีดวัคซีนเขาก็เลยเชิญ พยาบาลก็เชิญว่าเชิญผอ.ฉีดวัคซีนให้นายอำเภอหน่อยค่ะอะไรประมาณนั้น ผมก็เลย ได้เริ่มฉีดให้ในหนึ่งแถวแรกเสร็จแล้วก็เห็นหลังจากนั้นก็เริ่มฉีดต่อมาเป็นแถวที่1แถวที่2จนครบก็เลยตัดสินใจเริ่มฉีดมาเรื่อยๆหลังจากนั้นก็ลองประเมินดูเรื่องของ การฉีดวัคซีน ก็พบว่าการที่แพทย์ฉีดหรือว่าเป็นแพทย์ผู้อำนวยการฉีดด้วยเนี่ยมันกลับกลายเป็นสิ่งที่ดี
เชิญหมายเลข BM55 นางวิไลพรบุรพาข้างหน้า
แล้วก็คิดว่า
ห้องตรวจ 2 ค่ะ
กลยุทธ์นี้น่าจะทำให้การฉีดวัคซีนเนี่ยบรรลุเป้าหมายตามที่กระทรวงตั้งไว้ได้ ก็เดิมทีนี้ก็ประมาณ 70% ของประชากรที่เขาอยากจะให้ฉีดวัคซีน ต่อต้านโรคโควิด -19 ก็
เชิญหมายเลข BM55 นางวิไลพรบุรพาข้างหน้า
สิ่งนี้ก็เลย นำมาสู่ของการที่
ห้องตรวจ 3ค่ะ
ผมเป็นผู้ที่ฉีดวัคซีนให้กับประชาชนทุกคนยกเว้นว่ามีภารกิจอย่างอื่นก็ เช่นต้องออกไป ฉีดวัคซีนข้างนอกแล้วไปฉีดตามบ้าน ก็คนที่เหลือก็ให้พยาบาลฉีดต่อให้ซึ่งมีจำนวนไม่มาก แต่ส่วนใหญ่การฉีดวัคซีนของเราเนี่ยก็มีฉีดทั้งเชิงรับซึ่งเราได้วางแผน เป็นปฏิทินการฉีดวัคซีนอย่างสม่ำเสมอต่อเนื่องเป็นเรื่อยมาเนี่ยนะครับแล้วก็เราก็มีฉีดเชิงรุกเชิงรุกนี่เราก็จะจัดพื้นที่อยู่บริเวณวัดต่างๆทุกตำบลนะครับ แล้วก็
เชิญหมายเลข BM13
มีออกฉีดตามบ้านซึ่งให้ทางพื้นที่โดย
นางสาวนรา
เจ้าหน้าที่รพสต.เนี่ยเป็นคนหาเคสให้แล้วก็อสม.เนี่ยเป็น
สุขุข้างหน้าห้องตรวจ 4 ค่ะ
เรียกว่าเป็นหัวใจหลักของ การที่จะหาเชิญชวนประชาชน มาให้ฉีดการวัคซีนให้ฉีดวัคซีนด้วยกัน จริงๆแล้วผมค่อนข้างจะให้ความ เชื่อมั่นต่ออสม.นะครับซึ่งอสม.เนี่ยตื่นตัวมากๆแล้วก็ชื่นชมยินดีมากๆแล้ว
เชิญหมายเลข BM13 นางสาวนราสุขุข้างหน้า
อยากจะให้ประชาชนได้ฉีดอสม.เนี่ยแข็งขันลงพื้นที่ค้นหาเคาะประตูบ้าน
ห้องตรวจ4 ค่ะ
และในสุดก็เราก็ได้มีจำนวนผู้ที่มาขอฉีดวัคซีนได้มากแล้วก็กระบวนการ
เชิญหมายเลข BM13 นางสาวนรา
ระบบของโรงพยาบาล
สุขุข้างหน้าห้องตรวจ 4 ค่ะ
กับคปสอ. แหลมสิงห์เนี่ยทางเจ้าหน้าที่สาธารณสุขอำเภอแหลมสิงห์เนี่ยทั้งหมด เราก็ช่วยกันเต็มที่นะครับ ในส่วนของโรงพยาบาลเราก็ จัดทำอินโฟกราฟิกแจ้งออกไป แล้วเราก็ส่งต่ออย่างรวดเร็ว ในเวลาแค่ 1-2 วันเนี่ยเราสามารถกระจายลงพื้นที่แล้วก็นำไปสู่ ถึงมืออสม แล้วเขาก็
เตือนหมายเลข PAK1
ลงหาเคสในพื้นที่หาประชาชนให้
นางสาวพิชญาภา
มาฉีดวัคซีน
นุ่มนุกูล
ซึ่งเราก็ดำเนินการได้ค่อนติดตามความเคลื่อนไหวของการสรุป
ผู้รับบริ
สัดส่วนของการฉีดวัคซีน ในเขตอำเภอแหลมสิงห์เนี่ยด้วยระบบและด้วยประสิทธิภาพของกระบวนการของเราเนี่ยก็พบว่าเราสามารถฉีดได้เป็นสัดส่วนร้อยละได้มากที่สุดของจังหวัดจันทบุรี ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งของจังหวัดนะครับ ก็ถือว่าเป็นการสำเร็จโดยรวมของเจ้าหน้าที่ทุกระดับนะครับ ก็ คนที่สำคัญเนี่ยผมยกให้อสมเป็นหลักทีมงานที่เขาช่วยกัน เพราะว่าถ้าทีมงานไม่ช่วยผมก็คงไปฉีดให้ด้วยไม่ได้นะครับ แต่ว่าการที่มีแพทย์ฉีดมันก็จะทำให้ ประชาชนมีความเชื่อมั่น แล้วก็ถือว่ามีมาตรฐานเดียว อันนี้ก็เป็นสิ่งที่ ทำให้ประชาชนเชื่อใจ แล้วก็ยินดีแล้วเขาก็จะพูดต่อไปแม้แต่เด็กนักเรียนหลาย ๆ คนเนี่ยก็เขาก็บอกว่าเนี่ยผมมาฉีดกับหมอวีระเนี่ยเดี๋ยวผมก็ฉีดเข็มที่2ต่ออะไรเงี้ยมันก็ทำให้เขามีความไว้เนื้อเชื่อใจแล้วก็ยินดีอยากฉีด แล้วก็ที่สำคัญฉีดมา ภาวะแทรกซ้อนของการฉีดเนี่ยพบน้อยมากนะครับ ระยะแรกเนี่ยมันมีวัคซีนที่ประชาชนอาจจะไม่เข้าใจ กระบวนการในการคัดกรองก่อนการที่ฉีดเนี่ย เราก็จัดเป็นระบบเป็นเส้นทางของการฉีดวัคซีนเป็นโฟลว์ในการคัดกรอง ลงทะเบียนคัดกรอง แล้วก็วัดความดัน แล้วก็พบเภสัชกร แล้วก็นั่งรอ แล้วก็เข้าห้องฉีดวัคซีน การฉีดวัคซีนในห้องเนี่ยเราก็จะมีการให้ความรู้ โดยผมเองเนี่ยเป็นผู้ให้ความรู้ทำให้ประชาชนมีความเชื่อใจ แล้วก็ยินดีอยากฉีดแล้วเขาก็ไปบอกต่อ แล้วก็ไม่พบภาวะแทรกซ้อน หรือพบก็พบน้อยมากประมาณนั้น แล้วก็เขาก็จะมาฉีดต่อเป็นครั้งที่2ครั้งที่3แล้วเขาก็บอกว่าได้ฉีดกับหมอเองเนี่ยมีความมั่นใจ แล้วก็หลังจากที่ฉีดวัคซีนไปเนี่ยเราก็จะมีพื้นที่ที่ รอสังเกตอาการเราก็มีเจ้าหน้าที่ทุกระดับในการให้ความรู้ดูแลหลังฉีดวัคซีน เป็นกลุ่มได้ค่อนข้างดี แล้วก็ทำงานร่วมกันเป็นระบบ แล้วก็กลับบ้านนะครับในตั้งแต่เรื่องของการเดินทางมาเราก็มีการรับส่งแล้วก็ส่งกลับไปที่รถยนต์อะไรต่างๆก็มีจิตอาสามาช่วย ซาเล้ง เนี่ยมาช่วยในการขนย้าย เนื่องจากพื้นที่โรงพยาบาลก็คับแคบไม่มีพื้นที่จอดรถ สิ่งต่างๆนี้เป็นการร่วมมือทั้งหมด ก็ทำให้ภาพพจน์ของการฉีดวัคซีนของอำเภอแหลมสิงห์ค่อนข้างดี ก็ประชาชนก็ยินดีมาฉีดวัคซีนได้มากขึ้น